สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง hookhuuk Channel นะครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึง สิบ ข้อควรรู้เพื่อเล่น Noelle ระดับ Master นะครับ เนื่องด้วยตอนนี้เนี่ยน้องอยู่ในตู้นะครับ ก็เลยอยากจะแนะนำก่อนที่น้องจะลาจากตู้นี้ไปนะครับ ว่าควรจะเล่นน้องยังไงดี บิวแบบไหนทำอะไรยังไงดี มันจะอยู่ใน สิบ ข้อควรรู้อยู่แล้วเลยนะครับ Disclaimer ก่อนนะครับ คลิปนี้เนี่ยเป็นคลิปที่ผม test ด้วยตัวผมเอง ผมได้ลองเล่นด้วยตัวผมเอง ผมเคยเล่น Noelle เป็น main มาแล้วเมื่อหลายเดือนก่อนนะครับ ซึ่ง kit น้องไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนไปเลยนะครับ หรือว่าพวกอาวุธก็ยังไม่ได้มีอะไรมาแทนที่อาวุธชิ้นเก่าอะไรแบบนี้เนาะ ฉะนั้นมันยังคงใช้งานได้อยู่นะครับ แล้วก็ที่ผมมาพูดให้ฟังเนี่ย เพราะผมเสียดายกลัวว่าคนจะคิดว่าน้องไม่ดีแล้วก็เลยข้ามตู้นี้ไปเพราะไม่อยากได้สี่ดาวนะครับ แล้วก็เหมือนเดิมครับ ผมไม่ใช่ศาสดา ถ้าคุณคิดไม่เหมือนผมหรือคุณเห็นต่างเนี่ยมันไม่ผิดเลยครับ คุณไม่จำเป็นต้องเชื่อผม ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันเป็นแค่สไตล์การเล่นที่ผมไม่ทำการทดสอบ ลองเล่นเองแล้ว แล้วผมรู้สึกยังไง แล้วผมก็มาแชร์ให้ทุกๆคนฟังนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูหัวข้อแรกกันเลยครับ หัวข้อที่หนึ่งนะครับ Noelle เหมาะจะเป็น DPS ก็ต่อเมื่อมี Constellation หก นะครับ ถ้าไม่งั้นเนี่ยคุณต้องย้าย Noelle ไปเป็น Support ในเรื่องของโล่แล้วก็การ heal เท่านั้นนะครับ ถ้าคุณไม่ได้ ซี หก ผมไม่แนะนำให้เล่นเป็น DPS เลยนะ เล่นได้แต่ไม่แนะนำเลยนะครับ เพราะว่า damage มันหายไปแบบ ใช้คำว่าเยอะมากๆ เยอะโคตระได้เลยนะครับ อันนี้เตือนไว้ก่อนนะ หัวข้อที่สองนะครับ สไตล์การเล่นของ Noelle ครับ จุดเด่นมากๆ หนักๆของน้องเลยคือคุณเน้น Defense เป็นหลักนะครับ มันทำให้น้องเป็นตัวละครที่อึด ถึก ทน ฮิวก็ไม่ต้องใช้ เพราะฮิวตัวเองได้ damage ก็โดนเบา เพราะ Defense เยอะนะครับ แล้วยังมี skill โล่เป็นของตัวเองอีก มันเลยทำให้มันเป็นตัว carry หรือเป็นตัว DPS ที่ มันมันสามารถเอาไปตีกับตัว damage หนักๆได้เลย โดยที่ไม่ต้องห่วงว่าน้องจะตายง่ายๆ เพราะว่าน้องไม่ตายง่ายๆ ต่อให้เลือดไม่เยอะก็ไม่เป็นไร แถมระหว่างที่น้องมีโล่เนี่ยน้องฮิวตัวเองได้นะครับ แต่ น้องจะเล่นเป็นตัวละครแบบเนิบๆครับ สู้มอนกลุ่มได้ สู้มอนเดี่ยวได้ สู้ได้หมด แต่ว่ามันจะเป็นการตีไปเรื่อยๆ เนิบๆครับ ถ้าคุณไม่ชอบสไตล์การเล่นแบบนี้เนี่ย ผ่านไปเลยครับตีช้าๆ ค่อยๆตี แต่แต่ไม่ล้มอะเอาเงี้ย ถ้าคุณไม่ชอบคุณข้ามไปเลยครับ สำหรับน้องไม่มีความตื่นเต้นอื่นนอกจากพวกนั้นเลยนะครับ หัวข้อที่สามนะครับ skill E ของ Noelle ครับ skill E ของ Noelle เนี่ย มันจะมีการดูดซับทุกๆอย่างได้เป็น หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ จากการที่ปรับ patch balance มาในเรื่องของโล่ธาตุดินเนาะ ทีนี้ครับ ไอตัวโล่ของ Noelle เนี่ย มันมีข้อดีคือมัน heal ได้ด้วยนะครับ โดยโอกาส heal ที่เลเวลเก้าคือ ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ จริงๆไม่ต้องไปซีเรียสก็ได้ครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณกด ulti ไปด้วยแล้วคุณมี Constellation หนึ่งเนี่ย โอกาส heal มันจะเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนเรื่องของ damage ที่สามารถดูดซับได้แล้วก็ จำนวนเลือดที่คุณจะได้จากการโจมตีและฮิวให้ตี้ทั้งตี้อะนะมันใช้ Defense เป็นตัวคำนวณหมดเลยครับ ทีนี้ถ้าคุณอยากรู้ว่าโล่คุณมันมีเลือดเท่าไหร่เนี่ย ให้คุณคูณตรงนี้ให้เสร็จก่อนครับ ในกรณีนี้คือ สองร้อยเจ็ดสิบสอง บวกกับ Defense ที่เป็น flat เอ้ย สองร้อยเจ็ดสิบสอง ของ Defense บวกกับ flat เฮ้ย ซึ่งพอคูณบวกไปเรียบร้อยเนี่ย คุณถึงเอาไปคูณกับ หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่มันดูดซับได้นะครับ อันนั้นแหละคือโล่ที่แท้ทรูของคุณ ทีนี้ตัวระยะเวลาของโล่เนี่ยมันอยู่แค่ สิบสอง วิครับ แล้วก็ cooldown มันคือ ยี่สิบสี่ วิเนาะ โดยคุณสามารถลด cooldown มันได้ในการโจมตีปกติหรือชาร์จโจมตีนะครับ สี่ ครั้งเนี่ยมันลดได้ หนึ่ง วินาทีนะครับ โดยที่จะโดน monster กี่ตัวก็ตามมันนับเป็นฮิตเดียวนะครับ หมายความว่ามันนับตาม moveset ของมันนั่นแหละเนาะ แล้วก็ไอตัวนี้เนี่ยมันไม่จำเป็นต้องครบ สี่ ครั้งถึงลดนะครับ แค่เขาบอกว่า สี่ ครั้งอ่ะมันลด หนึ่ง แต่จริงๆแล้วหวดโดนครั้งหนึ่งอ่ะมันลด ยี่สิบห้า millisec แล้วนะครับ ฉะนั้นพอถึงเวลาคุณครบ สี่ ครั้งปุ๊บเนี่ยมันก็เรียบร้อยนะครับ ได้ครบ หนึ่ง วิพอดีแค่เขาแบบไม่ได้เขียนเป็นตัวเลข millisec มาให้เฉยๆอะไรแบบนี้เนาะ แล้วก็อันนี้ที่คนอยากให้เข้าใจกันไว้นิดนึงนะครับ อันนี้มันไม่ใช่ skill E นะ มันคือโล่ของ Noelle นี่แหละครับ แต่ว่ามันจะเกิดขึ้นต่อเมื่อตัวละครอะไรก็ตามในตี้ของเราเนี่ยมีเลือดต่ำกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถ้าเลือดมันสมมุติมันสูงกว่า เช่นมันมีเลือด สามสิบเอ็ด แล้วมันโดน damage ที่มันแรงกว่าเลือดอะตายเลยนะ โล่ไม่ขึ้นนะ โอเคเนาะ ทีนี้สมมุติว่าโล่มันติดขึ้นมาเนี่ย ตัวโล่มันอยู่ ยี่สิบ วินะครับ แล้วก็ cooldown มันคือ หกสิบ วิเนาะ แล้วก็ damage ที่มันดูดซับได้เนี่ย นับจาก defense ของ Noelle อย่างเดียวเลย สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ และไอโล่ตรงนี้เนี่ย มันก็คูณ หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เข้าไปเหมือนกับโล่ Geo Type ทั่วไปครับ แล้วก็รูปร่างหน้าตาลักษณะโล่เนี่ย Copy Paste ได้เลยนะครับ เหมือนเหมือนกันกับ skill E เลย ฉะนั้นคุณก็ต้องดูเอาอะว่ามันติดจากเลือดหรืออะไร แต่จริงๆคุณน่าจะรู้แล้วแหละ ถ้าคุณเล่นไปเรื่อยๆอะเนาะ หัวข้อที่สี่ครับ skill ulti ของ Noelle ครับ skill ulti ของ Noelle เนี่ยมันเหมือนเป็นการเปิด buff แล้วก็ทำให้สามารถเป็น เป็น Saber ใน Fate Stay Night ได้นะครับ โดยพอคุณกดปุ๊บเนี่ยคุณจะทำการฟันสองทีนะ แล้วหลังจากคุณฟันสองทีไปแล้วเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนการโจมตีของคุณนะครับ เป็นเหมือนดาบ Saber เป็นสีทองทองอย่างที่คุณเห็นนั่นแหละ ซึ่งระยะเวลา buff เนี่ยมันจะอยู่ที่ สิบห้า วินาทีนะครับ แล้วก็ cooldown อยู่ที่ สิบห้า วิเท่ากัน แล้วก็ใช้ Energy Cost ที่ หกสิบ ครับ โดยคุณสามารถเพิ่มระยะเวลาได้ถ้าคุณมี Constellation หก นะครับ require ว่าคุณต้องตี monster ให้ตายเนาะ ทีนี้ครับ Elemental Burst Damage เนี่ยคือ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด บรรทัดแรกสุดนะครับ ซึ่งตรงนี้เพิ่มได้ด้วย Noblesse นะครับ แล้วก็ Skill Damage คือตอนที่มันฟันไปอีกทีนึงหลังจากกด ulti ครับ ไอ้สองฮิตเนี้ยมันใส่ Noblesse บวกได้ครับ แต่ที่เหลือทั้งหมดทั้งมวลไม่มีผลอะไรอีกแล้วเลยนะครับ แล้วก็ต่อมาครับ Attack Bonus เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ ของ Defense ซึ่งตรงนี้ถ้าคุณมี Constellation หก มันก็จะบวกเข้าไปอีกนะครับ มันเลยทำให้ Defense มันมีผลเยอะกว่า Attack นะครับ แล้วก็ ตัว ulti ของ Noelle เนี่ยทำให้ range มันกว้างขึ้นด้วยนะครับ mechanic มันมีแค่นี้ มันเป็นเหมือนการที่คุณเปิด buff เพื่อให้คุณได้ range ในการโจมตีขึ้นนะครับ แล้วก็เปลี่ยนการโจมตีคุณเป็นแบบ Geo Type หรือเป็นแบบธาตุดิน แล้วก็ทำให้มันเอา Defense ของคุณเนี่ยไปบวกเป็น Attack นะครับ ซึ่งการที่คุณจะเล่น Noelle เป็น DPS หลักเนี่ยคุณพึ่งอันนี้มากๆนะครับ เพื่อทำ damage พูดง่ายคือคุณควรจะมี ulti ใช้ทุก สิบห้า วิหมายถึงเรื่องของการ manage elemental เอ่อ energy ไม่ใช่ elemental เรื่องของการ manage energy ของคุณนะครับ โดยเดี๋ยวมันก็จะไปอยู่ในหมวดว่าแนะนำตัวอะไรยังไงบ้างนะครับ แต่นอกจากนี้เนี่ยมันทำให้เวลาคุณกด skill ulti แล้วเนี่ย แล้วคุณมีโล่อยู่ด้วย ฟันทุกครั้งมันฮิวเลยครับ ก็จะฮิวตามผลของ skill E นั่นแหละครับ ประโยชน์หลักๆมันมีอยู่สองข้อนี้นะ หัวข้อที่ ห้า นะครับ รูปแบบการโจมตีที่แนะนำนะครับ ตัวโนเอลเนี่ยจะมีการโจมตีที่ช้ามากๆนะครับ โดยผมจะแบ่งให้เป็น สอง รูปแบบในการโจมตีที่แนะนำซึ่งมันก็มีแค่ สอง แบบนั่นแหละ คือการโจมตีแบบปกติเนี่ย มันจะเป็นการโจมตีที่ถ้าเทียบแล้วเนี่ยแรงนะครับ แรงแบบแรงที่สุดแล้วนะครับ แต่ข้อเสียคือมันจะกวาดมอนได้ไม่รอบเท่ากับการชาร์จโจมตีครับ ส่วนการชาร์จโจมตีเนี่ย damage มันจะมาถี่กว่าครับ แล้วก็ถ้าคุณปลด Constellation เนี่ยมันจะทำให้ลด stamina ในการใช้ลงแล้วก็เพิ่ม damage มันอีกหน่อยนึงนะครับ แต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยมันก็ไม่ได้แรงไปกว่าการโจมตีปกตินะครับ ซึ่งการโจมตีปกติมันจะแรงกว่ากันเยอะมากนะครับ หรือคุณจะไปใช้การทุ่มโจมตีเอาก็ได้นะครับ มันมันมันแล้วแต่แหละ ถ้าทุ่มโจมตีคุณต้องเอาเวนตี้มา combo เนาะ เพื่อกด E ทำ Current Wind นะนะ E ค้างแล้วก็กระโดดทุ่มกระโดดทุ่มเอานะครับ แต่ผมไม่แนะนำผมแนะนำให้โจมตีธรรมดาไปนี่แหละนะครับ โดยโจมตีครบ สี่ฮิตเลยครับ หลังจากนั้นเนี่ยคุณจะกระโดดเพื่อ cancel animation หรือคุณจะ dash อันนั้นแล้วแต่คุณเลย แต่ส่วนตัวผมแนะนำให้ใช้ dash นะ เพราะว่าจริงๆแล้วน้องอึดมากครับ ไม่ต้องมานั่งกังวลว่า stamina น้องจะไม่พอเวลาหลบมอนหรอก เพราะส่วนใหญ่โดนมอนไปก็ไม่ค่อยสะทกสะท้านนะครับ แต่ถ้าคุณอยากจะเล่น Charge Attack ด้วยเนี่ย Artifact คุณก็อาจจะต้องเปลี่ยนไม่ใช้ Gladiator Set นะครับ แต่จริงๆมันก็ไม่ได้ซีเรียสมากอะ่ะ ผมก็ไม่ไม่ได้แบบว่าหมายว่าคุณจะต้องมานั่งใช้ เซตโบไลอย่างเดียวใช้ Gladiator ไม่ได้หรอกอะไรแบบนี้ เพราะมันมัน มันไม่ค่อยได้ใช้งานจริงหรอกนะครับ เพราะว่าเวลาคุณใช้งานจริงสมมติคุณโดนมอนที่มันเป็นแบบน้ำกับไฟฟ้า มันก็ทำ Electro Charge คุณก็กระตุกแล้ว หรือคุณโดน Overload คุณก็กระเด็นแล้ว คือมันมี damage หลายประเภทที่ทำให้คุณหยุดชาร์จได้ แล้วมัน มันสู้คุณฟันแล้ว dash หลบเอาไม่ได้ครับ พูดกันตรงๆเนาะ มันก็จะมีข้อเสียตรงนั้น แต่ถ้ากับมอนที่ มันไม่สามารถทำสถานะท่าได้คุณมีปัญหาได้เนี่ยนะ ผมแนะนำเลยนะ โอเค คุณก็ กดชาร์จโจมตีเอาได้เพื่อเคลียร์มอนทั้งก้อนนั้นให้มันตายเร็วหรือว่าอยากจะเร่ง cooldown skill E ขึ้นมาเนี่ยก็ให้ชาร์จโจมตีนะครับ หัวข้อที่ หก นะครับ talent ที่ผมแนะนำให้อัพตามลำดับเนาะ ผมแนะนำให้อัพ normal กับ ulti เป็นหลักนะครับ ส่วน skill E เนี่ยไม่จำเป็นต้องอัพเยอะครับ ขึ้นอยู่กับเงื่อนไขของคุณ เช่น คุณมีจงลี่แล้วเนี่ย E คุณไม่ต้องสนใจมากก็ได้ครับ เพราะ E มันเหมือนกดโล่ไม้คุณ แล้วคุณก็มีโล่แล้วก็ฮิวตัวเองได้อะไรแบบเนี้ย ส่วน skill ที่มันจะทำให้คุณโจมตีแรงที่สุดเนี่ยแน่นอนครับมันคือ normal attack เพราะว่ามันจะค่อยๆเพิ่ม damage ต่อฮิตเข้าไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ตัว ulti เนี่ยมันจะเป็นการ buff ให้ตัวละครคุณ โดยมันจะ buff ให้ตัวละครคุณเนี่ย ได้ Attack เพิ่มมาจากโบนัสของ Defense ของคุณเองที่มีนะครับ ซึ่งฉะนั้นเนี่ยการที่คุณจะอัพมาเนี่ยหมายความว่าคุณควรจะอัพ normal ก่อน หก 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 ก็ได้ครับ หลังจากนั้นเนี่ยถ้าคุณโฟกัสเรื่อง damage จริงๆนะให้คุณดอง skill E ไว้ก่อนเลยครับ แล้วคุณไปอัพ normal attack ขึ้นมาก่อนนะครับ พอ normal attack ถึงสักเลเวลแปดแล้วคุณค่อยอัพ sweep time ขึ้นมาตามไปเลเวลแปดครับ หลังจากนั้นจะเอา normal ขึ้น เก้าสิบ เลยก็ได้ นี่แล้วแต่คุณแต่ผมแนะนำให้อัพแค่ เก้า ก่อนเผื่อคุณเบื่อ เพราะว่าส่วนตัวผมเองเนี่ยผมเบื่อนะครับ <laughs> ผมก็เลยดองไว้นะครับ แล้วก็ ulti เนี่ยก็อัพอย่าให้มันเกิน เก้า แล้วกันนะครับเผื่อคุณเบื่อเหมือนกันเลยนะครับ ซึ่งถ้าอัพต่อไปเนี่ยคุณเห็นว่าผมอัพแค่ แปด ด้วยซ้ำนะครับ คุณจะได้ตัวโบนัสเพิ่มมาอีก สี่เปอร์เซ็นต์ของ Defense คุณนะ ซึ่งมันมันไม่ได้เยอะและคุ้มค่าอะไรขนาดนั้นนะนะ เพราะว่า Defense รวมๆทำมามันก็ประมาณเต็มที่เลยนะ อาจซัด เก้าสิบ อะไรแบบนี้มันก็ สี่เปอร์เซ็นต์ของ สองพันห้าร้อย สมมุตินะ มันก็ไม่ได้เยอะอะครับ มันมันก็เหมือนบวก Attack มาให้อีกร้อยหนึ่งมันมันไม่ได้แบบอูฟูออฟอขนาดนั้นนะ get ไหมแต่ว่าไอตัวเนี้ย normal attack เนี่ย อันเนี้ยถ้าอยากจะเอาขึ้น สิบ สักอันหนึ่งเนี่ย เอาอันนี้ครับ เพราะว่าตัวคูณมันเยอะนะครับ แต่ของผมมาเลเวลแปดนะ มันไม่ใช่ เก้า ที่มันเป็น เก้า เพราะว่ามันได้อ่าตัว passive talent ของชายมานะครับ แต่ถ้าถามว่า DPS น้องจริง ๆ แล้วเนี่ย ต่ำไหมคำตอบคือไม่ได้ต่ำนะครับ เพียงแต่ว่ามันไม่ไม่ไม่ได้โหดเท่าตัวอื่นๆเขาที่เน้นมอนเดี่ยวเท่านั้นเอง แถมถ้าไม่มี ulti ใช้คือน้องก็จะเบาไปเลยนะครับ หัวข้อที่ เจ็ด นะครับ ข้อเสียหลักของ Noelle ครับ Noelle เนี่ยเป็นตัวละครที่พึ่ง ulti มากๆนะครับ ถ้าไม่มี ulti เนี่ยน้องใช้งานอะไรแทบไม่ได้เลยนะครับ damage ไม่มีเลย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญของตัวน้องเลยคือตัว skill E ของน้องเนี่ย <laughs> ไม่ให้ชาร์จ คือมันแบบมันไม่ได้ช่วยอะไรให้คุณสามารถชาร์จ Energy ได้เลยอ่ะ คุณควรมีตัวมาชาร์จให้นะครับ โดยวิธีชาร์จผมก็แนะนำแบบนี้นะ หนึ่งคือคุณก็ไปใส่วุฒฟามูเนสแม่งเลยจบ <laughs> ไม่ต้องสลับตัวมาช่วยชาร์จให้นะครับ ยิ่ง refine เยอะๆก็ยิ่งดีจะได้มีโอกาสได้ Energy แบบ ไม่ใช่มีโอกาสสิ cooldown ในการได้ Energy มันก็จะต่ำลงนะครับ หรือคุณก็เอาตัวละครอื่นของคุณที่อยู่ในตี้ที่เป็น support ในตี้อะครับ ใส่ฟาโวเนสเพื่อมารีให้น้องครับ หรือคุณก็เอาหนิงกวงมาครับ เพราะว่าหนิงกวงเนี่ยชาร์จให้น้องได้เยอะที่สุดแล้ว โดยเอาหนิงกวงมาเป็น DPS คู่กันเลยสำหรับมอนเดี่ยว หรือว่าเอามาแค่กด E กด Q เพื่อชาร์จ Energy ที่มันเป็น Geo ให้น้อง มันไม่มีตัวอื่นที่ชาร์จได้ดีกว่าไงหนิงกวงมัน E ทีหนึ่งได้ชาร์จเสร็จปุ๊บสลับ Noelle มารับสลับไปหนิงกวงใหม่กด Q พังแล้วกด E ซ้ำอีกทีนึงแล้วก็สลับน้องมารับแบบเนี้ยอะไรแบบเนี้ยเนาะแต่ถ้าเกิดว่าหนิงกวงคุณมีของแล้วเนี่ยหลังจากที่กด Q ไปแล้วแล้วกด E อีกทีคุณก็ชาร์จยิงไปก่อนก็ได้นะหรือถ้าเป็นผมอ่ะผมจะเวลาผมเล่นนะผมจะกด E กด Q แล้วชาร์จยิงก่อนแล้วถึงกด E ทีแล้วสลับ Noelle มานะครับแต่ถ้าเกิดเป็นมอนเดี่ยวเนี่ยเออหนิงกวงถ้าของมันพอๆกันมันเก่งกว่า Noelle นะถ้ามอนเดี่ยวนะแต่ถ้ามอนกลุ่มมันก็นั่นแหละ Noelle มันเก่งกว่านะครับ ดังนั้นมันมันก็เลยทำให้ตัว Noelle เองเนี่ยมันมีปัญหามากๆเลยถ้าเกิดว่าคุณเล่นน้องแล้วคุณไม่สามารถใช้ ulti ได้ตลอดเวลาทุกๆครั้งที่ cooldown มันมาเนี่ย DPS ที่มันตกไปเยอะเลยครับแต่ความเล่นง่ายอ่ะมันก็อย่างที่บอกอ่ะไม่ต้องทำอะไรเลยครับอึดถึกทนนะครับอนาคตก็แนะนำให้น้องไปเพาะกายก็จะอึดกว่านี้อีก หัวข้อที่แปดนะครับอาวุธของน้องครับเอางี้ผมแนะนำอาวุธของน้องให้จริงๆผมแนะนำแค่สองชิ้นเลยนะถ้าเกิดคุณเล่นเป็น DPS หลักนะครับถ้าเป็น Sub DPS เนี่ยมีชิ้นเดียวที่แนะนำนะครับ DPS หลักเนี่ยสองชิ้นที่ผมแนะนำคือหนึ่ง White Blind ครับถ้าคุณมีคนชาร์จให้มันเป็นดาบที่แรงที่สุดแล้วแรงกว่า Wolf Gravestone นะครับแรงกว่าเยอะมากๆเพราะว่าตัวดาบเนี่ยให้ Defense เปอร์เซ็นต์เยอะนะครับแล้วก็นอกจากนี้เนี่ยเวลาคุณตีคุณจะได้ชาร์จเหมือนจะ stack นั่นแหละโดยแต่ละ stack เนี่ยมันจะให้ทั้ง Attack แล้วก็ Defense เลยโดยถ้า Refine เต็มมันอยู่ที่ สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะอืมซึ่งสี่ stack แม่งคือ สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ทั้ง Attack แล้วก็ Defense ครับจริงอยู่ที่ Attack มันได้ไม่เยอะแต่ Defense คือได้โคตรเยอะคือรวมกันแค่กับอาวุธนี่คือแบบ จะร้อยแล้วอะ get ป่ะ <laughs> คือคือมันเยอะมากเยอะแบบโอ้โหเยอะมากนะครับมันเลยทำให้น้องหวดแรงมากแล้วก็น้องเป็นตัวละครที่ได้เรื่องของ damage แบบ double dip ด้วยนะครับคือ Attack เปอร์เซ็นต์ก็ได้ยิ่งคุณใช้ White Blind คุณได้ Attack เปอร์เซ็นต์มาด้วยอยู่แล้วฉะนั้นเนี่ยการที่คุณอัพเลเวลตัวละครสูงๆอัพอาวุธสูงๆเนี่ยมันมีผลมากนะครับเพราะว่ามัน double dip ทั้ง Attack แล้วก็ Defense เนาะแล้วก็ Defense เนี่ย base มันสามารถได้จากการอัพเลเวลตัวละครอย่างเดียวนะครับฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณอยากจะเล่นเป็นหลักก็อัพ Defense ขึ้นไปครับคุณฟันทีละ สองหมื่น ได้เลยนะถ้า Artifact คุณดีพอโดยที่คุณเน้นที่ Crit Rate Crit Damage นะครับเพราะว่า Defense คุณได้เยอะมากๆแล้วจากอาวุธเนาะคุณไม่ต้องไปโฟกัสเรื่องอาวุธมากๆหมายถึงเรื่องแบบหาอาวุธอะไรมาให้น้องใช้อะไรเงี้ยไม่ต้องโฟกัสเรื่องนั้นมากนะครับแต่อาวุธชิ้นเนี้ยข้อเสียคือคุณอะชาร์จเองไม่ได้อยู่แล้วนะครับฉะนั้นถ้าเกิดคุณมีปัญหาเรื่องการ recharge เนี่ยอาวุธที่ผมแนะนำให้ใช้ชิ้นอื่นก็คือ Favonius Sword ครับโอเคคุณจะหายไปเยอะมากครับ damage แต่ว่ามันการันตีแบบค่อนข้างจะดีแบบ คือเอาเงี้ยถ้าผมใช้ Favonius อะแล้วผมใส่ Artifact ที่มี crit สัก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ย มันจะไม่มี downtime เรื่อง ulti เลยครับจริงอยู่ที่ damage ผมจะหายไปแบบหายอะหายไปเยอะอะแต่ว่าไม่เป็นไรครับผมใช้ ulti ได้ตลอดอะไรแบบนี้แต่ถ้าเกิดเรามาใช้ White Blind เนี่ยมัน fix เลยนะว่าเราจำเป็นจะต้องมีตัวชาร์จให้ก็ตามที่ผมบอกไปในหัวข้อที่แล้วนะครับทีนี้ถ้าคุณเล่นเป็น support เนี่ยสิ่งที่คุณจำเป็นต้องมีคือนี่ครับ Sacrificial Great Sword ครับเพราะว่า Elemental Skill Cooldown ของน้องแม่งโคตรนานนะครับ ถ้าคุณอยากจะให้น้องมีโล่ใช้ถี่ๆบ่อยๆเนี่ยโอกาสที่มันจะได้สูงสุดก็คือนี่แหละ Sacrificial Great Sword นะโดยมันมี damage สอง hit นะ hit ที่ หนึ่ง คือ damage ของโล่ตอนคุณกดนะครับ ส่วนฮิตที่สองเนี่ยคือ damage ตอนโล่แตกนะครับ ซึ่งมันจะต้องปลด Constellation ก่อนนะไอ้ damage โล่แตกมันถึงจะมีนะครับ แต่ยังไงอาวุธชิ้นนี้ก็คืออาวุธที่ดีที่สุดสำหรับสาย support นะครับ ไม่มีอันอื่นดีกว่านี้เพราะคุณโล่ได้ สอง ครั้งนะ คุณจะบอกว่าพี่ผมใช้ White Blind มา heal ได้ไหม heal ได้ครับ คุณจะ heal แรงขึ้นมากๆเลยด้วยครับ แต่ว่าข้อเสียคือถ้าคุณไม่ได้กด ulti เนี่ย มันจะไม่ได้ทำให้การ heal ของคุณมันเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ ซึ่งมันเทียบกันไม่ได้กับการที่คุณใส่ ไอตัว Favonius เอ้ย Sacrificial Great Sword แล้วคุณสามารถ ulti ได้บ่อยๆ แล้วมันจะทำให้เวลาที่คุณ heal เนี่ยมันโอกาสติด ร้อยเปอร์เซ็นต์ถ้าคือปลด ซี หนึ่ง อะนะ ฉะนั้นผมแนะนำดาบอันนี้ครับ หัวข้อที่ เก้า นะครับ Artifact ที่ผมแนะนำผมแนะนำสองเซตนะ หนึ่ง คือ Gladiator Finale ครับ สอง ชิ้นได้ Attack สิบแปดเปอร์เซ็นต์แล้วก็ สี่ ชิ้นคุณจะได้การโจมตีแบบปกติแรงขึ้น สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็อีกเซตหนึ่งคือเซต Bolide นะครับ ตัว Retracing Bolide เนี่ย ข้อดีคือโล่คุณจะหนาขึ้นครับ แล้วก็การชาร์จโจมตีของคุณเนี่ยก็ได้โบนัสเหมือนกันนะครับ คือถ้าคุณใส่เซตนี้คุณสามารถชาร์จโจมตีได้ครับ แต่ถ้าคุณใส่ Gladiator Finale เนี่ยการชาร์จโจมตีมันจะไม่ดี หนึ่ง คือคุณไม่ได้โบนัสของตัว Artifact นะครับ สอง คือไอการชาร์จโจมตีของคุณเนี่ยคุณป้องกันตัวเองไม่ได้นะครับ แล้วโล่มันก็จะไม่ได้หนามากเท่าไหร่ แต่ว่าถ้าเกิดคุณมี Bolide เนี่ย หนึ่ง เวลาชาร์จโจมตีคุณได้โบนัสแหละ เพราะว่าเซตนี้มันบวกให้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ทั้งโจมตีปกติแล้วก็ชาร์จนะ สอง คือมันเพิ่มความหนาของโล่คุณอีก สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ด้วยนะครับ ฉะนั้น ก็ลองตัดสินใจกันดูเนาะว่ายังไง แต่ผมแนะนำว่า Gladiator Finale ดีกว่า หนึ่ง คือไอตัว Artifact เนี่ย มันเป็นขยะจากการที่มัน drop มาจากบอสต่างๆอยู่แล้วอะซึ่งคุณสุดท้ายคุณเอามาโยนให้น้องได้ไง เพราะมันไม่มีตัวที่จะต้องเอา Defense มาใช้มาใส่ เข้าใจใช่ไหม ฉะนั้นอะสำหรับน้องมันก็เลยเป็นเหมือนทองคำอะ แต่ถ้าเกิดคุณหาโบไลเงี้ยแล้วคุณไม่เคยฟาร์มมาก่อนอ่ะมันไม่คุ้มค่าเลยที่คุณจะไปหาโบไลมานะครับ ฉะนั้นในเรื่องของ economy หรือเรื่องของความประหยัดและความคุ้มค่าเนี่ย ผมแนะนำว่าใช้ Gladiator Finale อยู่แล้ว ผมคิดว่าคุณมีกันอยู่หลายชิ้นแหละเผลอๆคุณมีครบเลย แต่ว่า option มันแค่อาจจะไม่สุดมากเท่านั้นเอง แต่ถ้าโบไลเนี่ยคุณจะต้องไปฟาร์ม ตั้งใจไปฟาร์มเพื่อหายกเว้นว่าคุณแบบมีไปฟาร์มให้ตัวอื่นมาแล้ว แล้ววันนี้มันเหลือมาอย่างเงี้ย โอเค อันนั้นก็โอเคใช้งานได้ครับ โบไลดีกว่าเนาะ เพราะว่าคุณสามารถโจมตีได้ทั้งสองรูปแบบนะครับ หัวข้อที่ สิบ นะครับ ทีมที่ผมแนะนำเนาะ เนื่องจากผมพูดถึง Artifact กับพูดถึงเรื่องการ recharge ในหมวดของอาวุธไปแล้วนะ ไอ้ตรงนี้เนี่ยผมจะมาพูดเรื่องทีมที่ผมแนะนำให้ในมุมมองของผมนะ มันไม่ได้ fix นะ คุณไปขยับได้นะครับ โดยผมแนะนำว่าถ้าเกิดว่าคุณจะใช้ White Blind เนี่ย คุณควรมีหนิงกวงสักตัวหนึ่งครับ ถ้าคุณไม่อยากลงทุนกับหนิงกวง คุณเอาหนิงกวงใส่ Favonius Codex ก็ได้ครับ หรือก็คืออาวุธที่มันทำให้ได้ recharge ผมแปะรูปให้ละกัน ซึ่งอันนี้มันก็ทำให้คุณสามารถเพิ่ม Energy ที่จะ recharge ให้กับตัว Noelle เข้าไปได้อีกนะครับ แล้วก็หนิงกวงมันสามารถพังโล่ของมันได้ เอ้ย พังกำแพงมันอะเออผมเรียกโล่อะเอาว่าพังกำแพงมันแล้วกัน กำแพงม่านมันอะพอพังกำแพงม่านมันเสร็จปุ๊บคุณก็กดซ้ำได้อีก คุณก็ชาร์จ Energy ให้ Noelle ได้อีกนะครับสำหรับ Energy ธาตุดินที่เข้ามาตรงๆเนี่ยมันไม่มีตัวไหนให้ได้มากกว่าหนิงกวงเองแล้วนะครับ ทีนี้ถ้าคุณไม่มีหนิงกวง คุณจะเอาตัวอื่นมาใช้ก็ได้เหมือนกันนะครับ ก็มี Geo Traveler ก็สามารถชาร์จให้ได้ดีเหมือนกันนะครับนี่ฮะ เพราะว่า cooldown skill E ของ Geo Traveler เนี่ยมันสั้นมากนะครับบวกกับ ulti ของน้องเนี่ย เวลากดไปแล้วนะ มันทำให้ตัว Noelle ได้ crit rate เพิ่มด้วยนะครับบวกกับใช้ Energy ไม่เยอะ แล้วก็มันทำให้ได้สารพ้องดินด้วยนะครับ ต่อไปทีนี้ในกรณีที่สมมุติว่าคุณใส่โบไลนะ มันจะมีเงื่อนไขเงื่อนไขหนึ่งที่โผล่เข้ามานะครับ คืออยากให้คุณมีตัวที่สามารถแปะสถานะธาตุไว้ใน field ได้ยาวๆนะครับ เช่น Fischl นะครับโมนาก็ได้ครับ หรือจะใช้เป็น เปโต ulti ก็ได้ครับ หรือจะใช้เป็นชิงชิวก็ได้ครับ เพราะว่าน้ำโล่น้ำชิงชิวถ้าคุณอยู่ใกล้ๆเนี่ยมันก็แปะสถานะเหมือนกันนะครับ แล้วก็ ulti มันก็ยิ่งแปะสถานะกับเพิ่ม damage เข้าไปอีกเนาะ แต่ถ้าให้ผมแนะนำจริงๆเนี่ยผมแนะนำฟิชนะครับ โอเค เหตุผลเพราะว่าหนึ่งนะครับ พอคุณใส่โบไลเนี่ยโล่มันจะตกจากการที่คุณทำ crystallize กับธาตุอื่นๆได้ครับ ฉะนั้นคุณอยากให้ monster มีธาตุครับ สองคือ damage ไฟฟ้าเนี่ยมันสามารถตีโล่ Abyss Mage เข้าทุกตัวนะครับหมายถึงณปัจจุบันนี้นะ อืม มันก็เลยทำให้มันเหมาะสมที่จะใช้เป็นธาตุไฟฟ้านะครับสำหรับธาตุที่มาใส่เพิ่มเนาะ เพราะถ้าเกิดคุณไม่ใช้ชิงชิวเนี่ย พอคุณไปเจอ Abyss Mage ธาตุน้ำเนี่ยมัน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 ไม่ช่วยอะ <laughs> แต่ถ้าเกิดคุณใช้ฟิตอย่างเงี้ยจะ Abyss Mage ธาตุน้ำหรือธาตุอะไรก็ตามแต่ได้หมดไม่ติดปัญหาอะไรใด ๆ เลยนะครับ ผมก็เลยแนะนำเป็นฟิตนะครับแบบแค่แนะนำเฉยๆนะ จริงๆ คุณไปใช้ตัวอื่นได้นะครับสำหรับทีมแนะนำเนี่ยจริงๆ แล้วมันจะมีแค่นี้นะครับหนึ่งคือตัว recharge ให้ สอง คือถ้าเกิดว่าคุณมี การใช้ artifact เป็นเซตโบไลเนี่ย คุณควรจะมีตัวแปะสถานะธาตุอะไรก็ได้สักตัวหนึ่งที่ทิ้งไว้ใน field ได้นะครับ หัวข้อที่ สิบเอ็ด ครับ Constellation ของ Noelle ครับ เหตุผลที่ผมบอกว่าคุณต้องมี ซี หก นะ คือ ซี หก มันทำให้คุณได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของ Defense คุณนะครับ ไปโบนัสเป็น Attack ให้เวลาคุณกด ulti เนาะ ซึ่งมันก็เลยเกิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ บวกกับ Defense เนี่ยมันเป็น stat ที่มันจะได้เยอะกว่า Attack เปอร์เซ็นต์อยู่แล้วครับ เวลามันได้อัพขึ้นมาเนาะ มันเลยทำให้มันยิ่งคุ้มเข้าไปอีกนะครับ แต่จริงๆ Attack เปอร์เซ็นต์กับน้องมันก็มีผลนะ ทีนี้ครับ Constellation เนี่ย Constellation ที่สำคัญนะ ผมมองว่าแบบสำคัญจริงๆนะ มีอยู่สองอันนะ หนึ่งคือ Skill E นะครับ เวลาคุณโจมตีเนี่ย คุณจะมีโอกาส heal ตามที่มันขึ้นใช่ไหม แต่ถ้าเกิดคุณกดพร้อม ulti อ่ะ คุณมีเลเวลเท่าไหร่ไม่รู้อ่ะ มันติดเลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ <laughs> ฉะนั้นหมายความว่าถ้าคุณจะเล่นเป็น support อย่างน้อยเนี่ยคุณควรมี ซี หนึ่ง แหละ เพราะทำให้เวลาคุณกด E กับ Q พร้อมกันเนี่ยโอกาส heal มันเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ต่อไปที่ผมมองว่าพอจะใช้ได้สำหรับ support นะสำหรับ support นะ To be clean ครับ Constellation สี่ ไอตัวนี้เนี่ยมันทำให้เวลาโล่คุณแตกมันระเบิดเป็น สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของ Attack คืออันนี้คุณไม่ต้องสนใจ ที่ผมไม่สนใจคือพอมันแตกมันระเบิดใช่ไหม พอมันระเบิดปุ๊บเนี่ย โอกาสที่ไอตัวดาบที่คุณใช้อยู่ก็คือ sacrificial ถูกไหมครับ ที่ผมแนะนำสำหรับ support พอมันแตกมันนับเป็น elemental skill damage ไง มันมีโอกาสที่มันจะ reset cooldown skill E ให้คุณ ผมอยากให้คุณนึกถึงจุดนี้ครับ หรือคุณใช้โล่เพื่อเป็น damage ได้ครับ โดยที่คุณพยายามให้โล่คุณแตกในช่วงที่คุณอยู่ในโหมด ulti ครับ เพราะว่าพอคุณอยู่ในโหมด ulti เนี่ย มันจะเอา defense bonus ไปคูณ ถูกไหมครับ แล้วก็บวกเข้าไปกับ attack คุณเลย คุณสามารถกด C ดูได้ครับ attack คุณมันจะเปลี่ยนทันทีพอคุณกด ulti ครับ พอมันระเบิดเนี่ย มันก็คิดจาก attack นะตอนปัจจุบันที่คุณมีอยู่ สมมติคุณกดทุกอย่างรวมมาแล้ว attack คุณ สามพันหกร้อยเงี้ย เออ มันก็ สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ของ สามพันหกร้อย นะ มันก็เลยโอเค พอได้ครับ ส่วนอันอื่นๆเนี่ยผมมองว่ามันไม่ใช่ Big Spike ครับอ๋อลืมพูดไปเรื่องหนึ่งนะครับ ulti ของตัว Noelle เนี่ย นอกจากที่มันจะบวกไปให้อีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของ Defense เนี่ยโบนัสเพิ่มเติมเข้าไปให้นะนะ เวลาคุณฆ่ามอนตายครับ ด้วย Noelle นะ มันจะทำให้เพิ่มระยะเวลา skill ulti ของคุณเป็น หนึ่ง วิต่อมอน หนึ่ง ตัวที่คุณหวดตายนะครับ แล้วก็สามารถ maximum สูงสุดได้คือ สิบ วิ หมายความว่าจากเดิม สิบห้า วิเท่ากันกับ cooldown ใช่ไหมมันจะกลายเป็น ยี่สิบห้า วิถ้าคุณตี monster ตาย สิบ ตัวนะครับ โดยตรงนี้เนี่ยคุณจะหวดทีเดียวตายพร้อมกัน ห้า ตัวมันก็บวกให้ ห้า วิเลยนะ มันไม่ได้เหมือนกับการลด cooldown skill E ที่จะต้องนับเป็น move set นะครับ ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับ สิบเอ็ด ข้อควรรู้เพื่อเล่น Noelle ระดับ Master นะครับ ก็จริงๆแล้วเนี่ยตัวนี้มันไม่ได้มีอะไรมากมายเลยนะครับ ขอแค่คุณ manage เรื่อง ulti ให้มันใช้ได้ตลอดตลอดหรือใช้ได้บ่อยๆหรือว่ามีตัวมาคอย support ใช้เล่นแทนในช่วงไม่มี ulti อาทิเช่นหนิงควงอะนะ มันก็โอเคมากๆที่จะเล่น Noelle แล้วนะครับ แล้วก็สไตล์การเล่นบวก gameplay มันเล่นง่ายครับ มันทำให้แบบคนที่อ่าไม่ได้เป็นคนชอบเล่นเกมมาก หรือว่าแบบนั่งเพ่งกับเกมมานั่งโฟกัสหลบมอนเก่งๆอะไรแบบเนี้ยเล่นเกมได้ง่ายขึ้นนะครับ ตัวละครตัวนี้เป็น choice ตัวละครที่ดีเลยนะครับ แล้วก็ถ้าใครที่คลั่งเซเบอร์แบบผมตัวนี้ก็ดีนะครับ มันให้ความเป็นเซเบอร์ที่แก่แล้วนะครับ เพราะว่าฟันช้า <laughs> ได้อยู่โอเคนะครับ ก็เดี๋ยวผมขอประกาศเป็นโฆษณาไว้หน่อยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเร็วๆนี้จะมีแจกโค้ดให้สำหรับลดราคาการเติมเงินของเกม Genshin Impact ในร้านค้าของสปอนเซอร์ของผมนะครับ ตอนนี้กำลังคุยกันอยู่เนาะ แจ้งข่าวไว้สำหรับใครที่เตรียมมาเติมเงินก็ถ้ากำเงินรอไว้ได้กำเงินรอไว้หน่อยเลย เดี๋ยวผมจะเอาโค้ดส่วนลดมาแจกให้ทุกๆคนนะครับ และอีกอย่างหนึ่งคือ ตอนนี้เนี่ยใน Discord ของผมเนี่ยเริ่มมีการรับลง Abyss ให้นะครับ โดยผมจะชี้แจงในคลิปไว้ให้อีกเผื่อคนพลาดเนาะ ผมจะลงเองกับมีอีกคนหนึ่งที่ลงให้ซึ่งไว้ใจได้ทั้งคู่นะครับ โดยคนที่ผมจะลงให้เนี่ยทุกคนจะต้องเข้ามาใน Discord นะครับ และเข้าไปแคปหน้าจอตัวละครของคุณนะครับ แคปยังไงคุณกด C ขึ้นมาก่อนนะครับ คุณกดที่สี่เหลี่ยมด้านล่างนี้นะครับ คุณเลือกฟิลเตอร์เป็นเลเวลนะครับ แค่นี้ครับคุณก็กด Capture มาเลยครับ แล้วคุณก็ไปลงในห้องนั้นแหละว่าคุณมีตัวละครอะไรบ้างนะครับ จะให้ร่างมืด Abyss ให้ เท่านั้นเองนะครับ แล้วเดี๋ยวก็จะมาลงให้นะครับ โดยที่จะคัดเลือกมามีทั้งลงใน stream Discord หรือว่าบางครั้งก็ไปลงใน stream YouTube นะครับ โดยเดี๋ยวจะคัดเลือกอีกทีนึง แล้วก็จะพยายามลงให้ได้ทุกคนนะครับ ย้ำนะ มีแค่ผมกับอีกคนหนึ่งนะครับ ผมก็คือ hookhuuk Gaming นะครับ แล้วก็อีกคนนึงก็คือคุณเคียวนะครับ แค่ สองคนซึ่งผมแท็กไว้ให้ แล้วก็ pin message ไว้ให้ในห้องห้องนั้นแล้วนะครับ จะได้ไม่มีการผิดพลาด และที่สำคัญที่สุดเลยคือ คุณต้องเปลี่ยน password มาให้เรียบร้อยก่อน เป็น password ที่คุณคิดว่าชาตินี้จะไม่ใช้แล้วนะครับ แล้วก็ค่อยส่ง password นั้นมาให้ส่วนตัว ถ้าให้ผมลงให้เนี่ยก็ส่งให้ผม ถ้าให้คุณเคียวลงให้เนี่ยก็ส่งให้คุณเคียวนะครับ คนอื่นไม่เกี่ยวอ่ะคือตอนนี้มันยังไม่มีเรื่องแอบอ้างไง แต่ผมเผื่อไว้นะครับ ก็ตามนี้เนาะสำหรับเรื่องการร่างมืดใน Abyss นะครับ แล้วก็มันอาจจะมีปัญหานิดนึงคือผมไม่รู้ว่าตอนนี้ทุกคนเป็นกันไหม แต่ว่าเน็ต True เนี่ยหน่วงมากนะครับ ผมก็ลง Abyss ไม่ได้เหมือนกันวันนี้ เพราะว่าหน่วงแบบกดสลับตัวรอสี่วิอะไรแบบเนี้ย <laughs> ผมก็เล่นไม่ไหวเหมือนกันไม่รู้มันเกิดอะไรขึ้นนะครับ ถ้าเกิดใครรู้วิธีแก้หรืออะไรยังไงก็มาแชร์กันหน่อยนะ ส่วนอินเทอร์เน็ตที่ผมใช้คือ True แล้วก็คนที่อยู่ใน Discord ผมก็บอกว่าพี่ True เป็นเนาะ ยังไงก็ช่วงนี้ใครใช้ True ก็ระวังหัวร้อนกันนะครับ ผมร้อนไปแล้วใน stream ที่แล้วนะครับ โอเค แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ผมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ แล้วเจอกันครับ บ๊ายบาย